สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูก็จะมาเฉลยการบ้านนะคะที่ครูสั่งไปนะคะ แบบฝึกหัด สองจุดสอง อ่ะ ต้องดูจากการเปิดตารางเนาะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าจงหาค่าอัตราส่วนตรีโกณมิติทั้งหมดของมุม สี่สิบห้า องศาจากตารางใช่ไหมคะ นักเรียนก็ไปหาเลย ไซน์ สี่สิบห้า องศา ก็เปิดตารางที่ สี่สิบห้า องศา ไซน์ก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เนาะ ต่อไป คอส สี่สิบห้า องศา ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เหมือนกันนะคะ ก็คือรูทสองส่วนสองใช่ไหม ถ้าเราดูใน ถ้าเราใช้ในการ อ่า ตามตารางปกติเนาะ แทน สี่สิบห้า องศาคือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่ง เนาะ นักเรียนจะเขียนจุดศูนย์ศูนย์ก็ได้ ไม่เขียนก็ได้นะคะ มันก็คือ หนึ่ง ต่อไป ต่อไปตัวอะไรคะ เซกเนาะ เซก สี่สิบห้า องศา ก็จะได้ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ตัวต่อไป คอต สี่สิบห้า องศา ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ และอันสุดท้ายก็คือ โคเซก ใช่ไหม โคเซก โคเซก สี่สิบห้า องศา เท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ อันนี้เราสามารถดูจากตารางได้เลยไม่งงนะคะ อ่า ข้อต่อไปมุม ห้าสิบสาม องศา ไซน์ ห้าสิบสาม องศา ได้ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าแปดเจ็ด นักเรียนก็ดูที่ ห้าสิบสาม องศาเลยนะคะ ต่อไป คอส ห้าสิบสาม องศา ก็จะได้ ศูนย์จุดหกศูนย์หนึ่งแปด ต่อไป แทนเนาะ นักเรียนต้องหาหมดเลยนะคะ แทนได้ หนึ่งจุดสามสองเจ็ดหนึ่ง อันต่อไปคือคอตตรงข้ามกับแทนเนาะ แทน คอตตรงข้ามกับแทน ศูนย์จุดเจ็ดห้าสี่ ต่อไป อะไรตรงข้ามกับ ไซน์โคใช่ไหม โคเซก ตรงข้าม โคเซก โคเซก ได้ หนึ่งจุดสองห้าสอง แล้วก็เซก ห้าสิบสาม องศาก็คือ หนึ่งจุดหกหกสอง อ่า นี้ก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ อ่า ต่อไปข้อสาม เขาให้หาค่าของ A เมื่อกำหนดให้มุมเซตาคือ หกสิบ นะคะ นักเรียนมุมเซตาคือ หกสิบ อ่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูว่าอันไหน เป็นข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดเนาะ อ่ะ มีมุมสองอัน มีมุมสองอันก็จะเป็นชิด ตรงข้ามกับมุมฉากเรียกว่า ฉากและที่เหลือเป็นข้ามนะคะ อ่ะ ทีนี้ เราก็จะได้ว่าอะไร ตัวที่เราอยากรู้ ตัวที่เราอยากรู้คือตัว A เนาะ นักเรียน อ่ะ ข้ามฉากใช่ไหมคะ ข้ามฉากเป็นไซน์หกสิบองศา เท่ากับข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะ ข้ามฉาก เราก็จะไปดูที่ไซน์หกสิบองศา มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ไซน์หกสิบองศา มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดหกหกศูนย์ ข้ามของเราคือตัว A และฉากของเราคือเลขสอง เราต้องการหา A เนาะเรียน นักเรียนก็เอาจากสองหาร เมื่อย้ายข้างก็ต้องเปลี่ยนเป็นคูณ เราก็เลยจะได้ว่า ศูนย์จุดแปดหกหกศูนย์ คูณสอง เท่ากับ A เพราะฉะนั้นจะได้เท่าไหร่คะ สองคูณหก สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สองคูณศูนย์ อ่ะ สองทดหนึ่ง สองคูณหก สิบสอง บวกอีกหนึ่งเป็นสิบสาม ทดหนึ่ง สอง แปด สิบหก เป็นสิบเจ็ด A ของเราก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง อันนี้คือคำตอบนะคะ ก็จะได้ A มีความยาวคือ A เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง หน่วยเนาะ หน่วย หน่วยของมันเป็นหน่วย อ่ะ ข้อต่อไปข้อสี่ ข้อสี่ให้หาค่าของ B อ่ะ เหมือนเดิม แล้วก็มาเขียนเลยว่ามีมุมสองมุมคือชิด ตรงข้ามมุมฉากคือฉาก และที่เหลือคือข้าม สิ่งที่เราต้องการรู้ก็คือตัว B ใช่ไหมคะ เขาให้เซตาคือ สี่สิบห้า องศา เรารู้ข้ามกับรู้ ฉาก เราก็จะได้ว่าไงคะ ข้ามฉาก ข้ามฉาก ใช่ไหม ก็จะเป็น ไซน์สี่สิบห้า องศา เท่ากับ ข้ามฉาก อ่ะ ไซน์สี่สิบห้าองศาของนักเรียน เราก็ไปเปิดดู สี่สิบห้า องศานะคะ สี่สิบห้า องศา ไซน์สี่สิบห้า องศาเท่ากับ ศูนย์จุด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง อ่ะ ข้ามคือเลขหนึ่ง และ B เนาะ ฉากคือ B นักเรียนก็ย้ายข้างเลยนะคะ ย้ายข้างไป ก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง คูณ B ส่วนด้วยหนึ่ง อ่ะ เท่ากับหนึ่ง เสร็จแล้ว B เดียว จากคูณต้องย้ายมาเป็นหาร เราก็จะได้หนึ่งหารด้วย ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นักเรียนจะได้เท่าไหร่คะ ก็หารเลย หนึ่งหารด้วย ศูนย์จุด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ก็จะได้ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ อ่า เพราะฉะนั้น B ของนักเรียนมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ หน่วยนะ อ่ะ ตามทันไหมคะ อ่า ข้อต่อไป ข้อห้า ข้อห้าเขาให้เซตาคือ ห้าสิบสาม องศา ก็เหมือนเดิมค่ะ มีมุมสองมุม คือชิดตรงข้ามมุมฉากเรียกว่าฉาก และ ที่เหลือเป็นข้ามนะคะ อ่า เรารู้ ฉากใช่ไหม อยากรู้ข้ามเพราะหาตัว A อ่ะ อันนี้หาสองมุมนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราหา เราต้องมาหาสองอันใช่ไหมคะ อ่ะ นักเรียนหา A ก่อนเนาะ ครูจะหา A ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า ข้ามฉาก ก็จะได้ไซน์ห้าสิบสามองศา ข้ามฉาก อ่ะ ไซน์ห้าสิบสามองศา นักเรียนก็ไปดูว่าไซน์ห้าสิบสามองศาของนักเรียนเท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าแปดเจ็ด อ่ะ ข้ามคือ A แล้วฉากก็คือ สิบ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะคะ ท่องให้ได้อยู่แล้วเนาะ นักเรียนต้องท่องได้อยู่แล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะหาตัว A ใช่ไหมคะ เราจะหาตัว A อ่ะ นักเรียนก็คูณไขว้ไปเลย ก็คือจากหารเมื่อย้ายข้างต้องกลายเป็นคูณ คูณไป สิบ A ของนักเรียนก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ เนี่ย เลื่อนตำ เลื่อน เลื่อนตำแหน่งจุดมาด้านหลังแค่หนึ่งจุดใช่ไหมคะ ก็เป็น เจ็ดจุด เก้าแปดเจ็ด นะ ตัว A เจ็ดจุดเก้าแปดเจ็ด ต่อไป เขาให้หาตัว C ด้วยนะคะ หาตัว C ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราหานะคะนักเรียน เวลาเราหา นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวสิบตัวเนี้ยมันเป็นเลขที่คงที่อยู่แล้วใช่ไหมคะ เราจะต้องเอาสิบไปด้วยทุกครั้ง เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ว่าชิดกับฉากใช่ไหม มันคือครอสห้าสิบสามองศาข้ามฉากชิดฉากใช่ไหมคะ ชิดฉาก คอสห้าสิบสามของเราเปิด เราก็จะได้คอสห้าสิบสามคือ ศูนย์จุดหกศูนย์หนึ่งแปด ชิดก็คือ ชิดก็คือตัว C ฉากก็คือเลขสิบ เหมือนเดิมค่ะ คูณไขว้อ่ะเมื่อมันย้ายข้างจากหารก็เปลี่ยนเป็นคูณนะคะ เราก็จะได้ว่า ศูนย์จุดหกศูนย์หนึ่งแปด คูณสิบ เท่ากับตัว C ก็เลื่อนตำแหน่งจุดมาด้านหลังก็คือ หกจุดศูนย์หนึ่งแปด เพราะฉะนั้น A จะได้ เจ็ดจุดเก้าแปดเจ็ด และ C ได้ หกจุดศูนย์หนึ่งแปด นะคะ สั่งถึงข้อห้าใช่ไหมอ่ะ